ดิจิตอลเนี่ยรายละเอียดตรงที่เหมือนแก้วเนี่ยมันเสียหายไปนะครับคือบางครั้งถ้าแสงสวยอยากให้พวกเรากล้องดิจิตอลถ่ายแล้วก็ถ่ายทั้งมุมตั้งมุมนอนเก็บไว้เยอะนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นอะไรหม้อข้าวหม้อแกงเลยกับตั๊กแตนตำข้าว ตัวใหญ่เท่าไหร่1 เซน ลองยกขึ้นมา1 เซนตัวใหญ่เลยอันนี้เป็นแมง Orchis mantis นะครับก็คือเวลาเราถ่ายเนี่ยเราเลือกฉากหลังให้เป็นสีเข้ม รูปนี้ผมใช้เลนส์500 มิล reflex 500 พอเราเลือกฉากหลังที่แสงต่างกัน3 stop มันจะดำเองไม่ต้องไปใช้ผ้าดำนะครับเสร็จแล้วเวลาเราจับเราปล่อย ตั๊กแตนตำข้าวตรงนี้ถูกไหมมันจะค่อยๆไต่แล้วก็กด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 คือไต่ขึ้นมาเรื่อยๆมันถึงตรงนี้มันก็เอามือมาจับตรงนี้เราก็กดพอมาถึงตรงนี้เราก็กดถูกไหม คือเรารอจังหวะที่มันดีที่สุดถูกไหม คือบางครั้งเรากล้องดิจิตอลซื้อมาแล้วเนี่ยอย่าไปกลัวเปลืองฟิล์มนะครับเพราะว่าเราจ่ายเงินค่ากล้องมาแล้วคือต้องกดเยอะไว้ก่อนพอไม่ได้จังหวะเราจับขึ้นใหม่ให้มันไต่ตรงนี้ขึ้นมาอีกรอบนึงถูกไหมมันก็จับได้หลายๆรอบไงเวลาเราถ่ายรูปต้องเลือกฉากหลังให้ดีตั้งขาใจเย็นๆก็รอจังหวะต่อสายลั่นดูดโอเลี้ยงได้เลย คือปล่อยมันค่อยๆไต่ลงมาเราก็ถ่ายเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้ว่าแสงถูกผิดถูกไหม ถ้ามัน over แล้วก็กดให้มันพอดีแล้ว under นะครับ อย่างเช่นรูปนี้เป็นไงน่ารักไหมทางอุบลมีไหมปลาตีน อุบลมีป่ะไม่มี คิดว่าถ้าอุบลมีนี่เสร็จแน่เลย คือไม่เหลือ คนกรุงเทพก็ไม่กินแต่ว่าสิ่งที่อยากบอกพวกเราว่า ผมไปเจอที่คุนหมิงนะครับเขาเป็นบ่อที่เลี้ยงปลาตีนขายตัวเล็กกว่าบ้านเราเยอะบ้านเราตัวใหญ่มากคิดว่าคงเนื้ออร่อยเหมือนปลาบู่เพราะว่ามันใช้คีบมันต้องออกกำลังกายเยอะเนื้อมันคงเหนียวอร่อยนะครับแล้วรูปนี้เนี่ยผมไปถ่ายนกแบบตามวันที่อาจารย์ยันยงแนะนำนะที่บางปูเสร็จแล้วระหว่างเราพักกินข้าวเนี่ยไปถ่ายปลาตีนมันพักผ่อนขึ้นมาอาบแดดน่ารักมากเราใช้เลนส์500 reflex แล้ว speed เป็นไงไม่ใช่30 30มันจะไหว speed เท่าไหร่แต่ที่แนะนำจะให้เงาน้ำสวย ถูกต้องเศษ1ส่วน500ถึงเศษ1ส่วนพันนะครับเงาน้ำจะสวยแบบนี้คือถ้า30มันจะเบลอไม่ไหวไม่ชัดนะครับแล้วก็พอมันขึ้นมาอาบแดดเนี่ยตามันเนี่ยโอ้โหสีสวยมากก็คือลักษณะรูปที่ผมดูแล้วปลาตีนด้วยใกล้มันน่ารักมากเลยคือมีสีฟ้าฟ้าเหลือบเหลือบม่วงม่วงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาขึ้นมาเล่นเหมือนเด็กฮะพอเล่นแล้วมันก็ไล่กันทุกจักสองตัวแล้วก็เดี๋ยวก็ลงน้ำไปแล้วขึ้นมาอาบแดดนะครับบางครั้งเราต้องฝึกสังเกตแล้วก็ใช้เลนส์ใช้ speed ให้ถูกต้องนะครับอันนี้ดูได้ช้างจริงช้างปลอมเคยไปเที่ยวงานราชพฤกษ์เชียงใหม่ไหม ไม่เคยโอ้เสียดายอุบลจากเชียงใหม่ไกลมากคือ ถ้าไปเที่ยวงานราชภัฏเชียงใหม่จะเจอช้างกลุ่มนี้เพิ่มผมขายไปทินออกไป แล้วมีคนทำซื้อไปทำไปทินผมก็ไม่ได้บอกเขาเสร็จแล้วให้เขาพิมพ์เสร็จผมก็ถามเขากลับว่าเอ๊ะทำไมพี่ชอบรูปนี้มากถึงเลือกรูปนี้เขาบอกว่าจังหวะช้างพ่นน้ำดีมากเลยคือจังหวะนี่ลงตัวพอดีข้างหลังเป็นป่าเป็นอะไรจริงๆแล้วนี่เป็นช้างเหล็กทุกตัวนะครับ คือที่เชียงใหม่คือในวงเวียนที่วงเวียนรถยนต์ข้างนี้เป็นปูนเสร็จแล้วเราก็รอ ดูจังหวะหลบมุมนิดนึงให้ข้างหลังเป็นป่านิดนึงแล้วคุณไปกี่ทีช้างก็พ่นน้ำจังหวะนี้แหละท่านี้แหละ คือถ้าไปมีโอกาสไปเชียงใหม่ถ่ายฉากนี้ได้เลยนะครับก็คือได้เงินใช้ อันนี้จำเป็นไงจำได้ไหมที่ไหน แม่น้ำโขงหาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์นะครับรูปที่3ประมาณนั้นนะครับก็เห็นว่าหลังจากนักเรียนกลับบ้านตอนเย็นเป็นไงเขาเดินบนถนนเราก็บอกน้องหยุดเราไป5คนแชร์กันให้ค่าขนมเด็กคนละ40 บาทเราก็จ่ายค่าขนมแล้วบอกให้เด็กลงไปเดินในแม่น้ำโขงเดินไปรอบหนึ่งเดินกลับไปอีกรอบหนึ่งถูกไหม มันก็จะบอกว่าได้2ฉากแล้วก็จะเห็นเงาสะท้อนน้ำแล้วจะเห็นว่าท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสะท้อนลงน้ำพวกเราต้องฝึกสังเกตว่าวันไหนเช้าๆที่ท้องฟ้าสีน้ำเงินในบางมุมที่น้ำเนี่ยมันสะท้อนสีอยู่ในน้ำนะครับเวลาเราเดินไปไหนนี่ต้องฝึกสังเกตให้ดีแต่ละคนนะครับ อันนี้โน้ตผู้ชายเด็กผู้หญิงหัวเราะชอบใจจริงๆแล้วเป็นมุมเล็กๆประมาณสักแค่ตรงนี้ท่านเองเราไปถึงแม่จันเกือบ6 โมงเย็นแสงสวยแล้วทำไงได้ ก็ไม่มีฉากนี้แน่นอนเราไปกัน 3-4 คนก็อันนี้เป็นครกตำข้าวอยู่ใต้ถุนบ้านนะเราก็เขาเข็นออกมาไว้ตรงนี้มันไม่มี ท่อน้ำนี้เราใช้ก๊อกน้ำต่อสายยางเปิดก๊อกตรงนี้แล้วก็หารางไม้ไผ่ไปครึ่งซี่นะครับแล้วก็ไปไงให้ชาวขามาอาบน้ำให้หลานเขาแล้วหน้าหนาวพวกเราคิดดูเลยเป็นไง มันนี่หนาวจนจูสั่นเลยคือว่ามันหนาวมากอาบ 3-4 รอบคือแสงก็กำลังจะหมดตัวเวลาเราทำงานต้องเร็วคือสมมติเราไป 4-5 คนเนี่ยคนหนึ่งไปเข็นครกตำข้าวคนหนึ่งเตรียมก๊อกสายยางคนหนึ่งเตรียมไม้ไผ่คนหนึ่งไปเลือกแบบมาแป๊บเดียวไม่เกิน15 นาทีเราได้ถ่ายรูปเลยแล้วแสงตอนช่วงนี้เนี่ยมันจะหมดเร็วมากแล้วเราเลือกฉากหลังคาบ้านซึ่งเป็นฉากเล็กๆกันเองบางครั้งเราไปต้องใช้ความเร็วของเราแล้วก็ใช้ตั้งกล้อง3ขาแค่นั้นนะครับและในการถ่ายชีวิตผู้คนสิ่งที่สำคัญคือเป็นไงอารมณ์แววตาพวกเราต้องโฟกัสที่ตรงนี้ให้ได้นะครับจะเห็นว่าสีเสื้อชาวอาข่ากับลูกลังจะสีคล้ายๆกันแล้วก็เป็นไง น้องเขาใช้กรรไกรตัดผมตัดเพราะไม่มีแบตเตอรี่ถูกไหมแสงที่ย้อนที่บนทรงผมเนี่ยบนศีรษะที่จะสวยมากเป็นขั้นกระไดเลยนะผมชอบรูปนี้มากคือแบบว่าทรงผมก็ไม่เรียบคนนี้พี่เขาก็ตาแบบว่าดูเป็นแบบธรรมชาตินะและอันนี้ เวลาเราไปถ่ายลักษณะนี้เนี่ยเราต้องไปเข้าไปขออนุญาตเขาก่อนบอกว่าผมขออนุญาตถ่ายรูปเขายินดีเป็นชาว เขาที่อำเภอแม่จันเชียงราย อายุ15แม่อายุ15นะครับแล้วก็เราเลือกฉากหลังที่เป็นใบไม้แล้วก็โดยใช้เลนส์ตัวนี้250 reflect ตัวนี้ คือเลือกฉากหลังแล้วก็ใช้ reflect ผ้าสะท้อนเข้าไปเพราะไม่งั้นหน้าของแม่จะ ดำแต่ถ้าเราใช้แฟลชเป็นไงบางทีมันแบนเกินไปมันเรียบไปถ้าเราใช้สะท้อนเนี่ยมิติต่างๆความชัดลึกมันจะดีกว่านะครับความมีมิติ ตื้นลึกอะไรมันจะดีกว่าอันนี้ สาวๆที่ดูนี่ก็ดูว่าในอนาคตพวกเราจะต้องเป็นแบบนี้ทุกคนคือรู้ว่าต่างกันจะเหี่ยวย่นตามวัยถูกไหมเกิดลักษณะนี้ผมถ่ายที่พระธาตุลำปางหลวงเราใช้แสงธรรมชาตินะครับสะท้อนมาจะเห็นว่าคุณยายที่กำลังไหว้พระธาตุลำปางหลวงเนี่ยเราแอบถ่ายนะครับคือเราสมมติพรุ่งนี้ไปวัดเนี่ยเจอชีวิตผู้คนที่เป็นหน้าถ่ายแล้วก็แอบถ่ายโดยฉลาดว่าสมมติเขากำลังไหว้พระธาตุถ้าตรงนี้เป็นข้างฝาสีขาวเป็นไงถ้าเขาหันหน้าทางนี้เขาจะมีอารมณ์แววตาเนี่ยเราต้องดูให้ดีดูแสงให้ดีแต่ถ้าเราเขาจะสะท้อนหรือไม่ก็ให้หันไปทางทิศทางท้องฟ้าที่มีแสงเข้าแววตาเนี่ยมันจะทำให้ภาพเป็นมิตินะครับพอเราใช้เทเลถ่ายไปไงฉากหลังถ้าเราเปิดหน้ากล้องที่ไม่เล็กคือบอกว่ากว้างนิดหนึ่งมันจะเอาคือมันจะเราเน้นโฟกัสที่คุณยายอย่างเดียวที่ถ่ายที่ลำปางนะครับแล้วก็ไปไงพอผมไปทำงานที่ภาคใต้หาดตะโลกะโปเมื่อตอน น่าจะ ราชินี72ปีที่80เกือบ10ปีที่แล้วนะครับที่ ปัตตานีนะครับจะเห็นว่ารูปนี้เนี่ยผมชอบมากคือจะเห็นว่าเด็กทางใต้ผิวพรรณสีเข้ม ตากลมและก็อารมณ์ดีตอนแรกผมไปผมใช้ 70-200 2.8 เขาก็มาแอบอยู่ข้างเรือก่อนแล้วเราก็ถ่ายเรื่อยๆวิธีการถ่ายเราต้องอย่าไปทักเขาเขาก็เห็นไอ้คนนี้มันบ้าถ่ายก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ไม่หยุดถ่ายเขาก็จากที่แอบเรืออันนี้มันยังไม่ยอมหยุดมันโหนเลยคือก็โชว์โหนให้เราดูเราก็ถ่ายเรื่อยๆเรารอจังหวะที่ดีสุดและรูปนี้อย่างเช่นว่าผมทำเป็นปกหนังสือพรุ่งนี้ใครที่ได้รางวัลที่1ที่2ที่3ผมจะให้เล่มนี้ทั้งเล่มจากผลงานที่ผมถ่ายนะครับก็คือว่าจะให้รู้ว่า พอผมชอบว่า เมื่อ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีเรื่อง ยิงกันแต่จริงๆเด็กก็คือเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรครับแล้วก็ พอดูว่าก็คือเรือภาคใต้ชีวิตเด็กที่เป็นอารมณ์ดีต่างๆเนี่ยมันน่าถ่ายบันทึกมากนะครับอย่างเช่นรูปนี้ผมถ่ายที่แม่แจ่มนะครับตอนถ่ายไปไงคุณลุงยิ้มแฉ่งเลยเราถ่ายก็หลวมๆกว้างๆก่อนถ่ายเสร็จแล้วไปเห็นชื่อตรงนี้นายมั่นสุขใจ ซึ่งสุขใจก็คือมาคล้องกับลูกว่าเขาเก็บผลผลิตมานี่เขามีความสุขกับผลผลิตที่เขาข้าวโพดที่เขาเก็บมาบางครั้งเราถ่ายหลวมไว้ก่อนบางทีไอ้พวกป้ายชื่อต่างๆเนี่ยมันจะมาคล้องกับตัวเขานะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ่ายที่พัทลุงนะครับเห็นว่าตอนไปถึงครูอิ่มเนี่ยรูปนี้ถ่ายเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยบ้านเขาเป็นห้องแถวเล็กๆนะครับมันจะถ่ายฉากนี้ยากผมก็เห็นวัดอยู่ข้างๆบอกครูเดี๋ยวขอไปถ่ายที่วัดเขาบอกได้เราก็ไปไงฮะแสงมาทางข้างนี้ถูกไหมเราใช้ขึงเชือกนะเสร็จแล้วก็เอาตัวตะลุงแขวนเข้าไปตัวหนังตะลุงเป็นไง พอเราย้อนแสงเนี่ยทำให้มันมีสีสันมันขึ้นมาจากที่ว่าตามแสงถูกไหมครับเราต้องย้อนแสงแล้วก็ให้ครูอิ่มมาทำกับลูกสาวนะครับเราใช้ reflect ผ้าสะท้อนเข้าไปนะครับเอาแผ่น reflect ผ้าสะท้อนเข้าไปพอถ่ายสักพักหนึ่งบอกครูอิ่มไปพักเลยจริงๆนะไม่ใช่คือเราต้องการถ่ายแต่ลูกสาวเขาเพื่อจะไปไงโดยเฉพาะ นักศึกษาที่ผู้หญิงยังรู้ว่าทุกปีมีการประกวดแรงงานสตรีสากลเราใช้ส่งประกวดอีกลูกหนึ่งได้ถูกไหมคือเป็นผู้หญิงกำลังทำหนังตะลุงถูกไหมคือแบบว่าบางครั้ง เราถ่ายถ้าฉากนี้ดูดีเสร็จปั๊บเราถ่ายทั้งมุมตั้งมุมนอนบางทีก็มีพ่อลูกบางทีก็เหลือลูกสาวคนเดียวมันก็จะใช้งานได้เยอะนะครับ รูปนี้ก็เหมือนกันพวกเรารู้ให้ดีว่าการใช้เลนส์ wide angle 24 มิลถ่ายนะครับนี่ถ่ายที่สมุยตอนนั้นเราไปพอเราเข้าใกล้วัตถุต่างๆเรือเนี่ยจะผิดออกไปแล้วก็ฉากนะฉากหลังไปไงจะโดน ดันออกไปให้ไกลนะครับเมฆต่างๆสีต่างๆเส้นสายต่างๆมาดูสนุกดีแล้วก็พ่อแม่ลูกกันขัดเรืออยู่เป็นของจริงนะครับพอเราถ่ายปั๊บลูกเขาก็วิ่งมาหาพ่อทีพอปั๊บหนึ่งวิ่งไปหาแม่ทีบางทีเราก็ใช้รูปนี้ในการส่งประกวดรูปครอบครัวได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ถ่ายเมื่อ ต้นปีไปเที่ยวที่ฮอดนะครับเชียงใหม่เห็นไหม พวกเราเห็นสังเกตเห็นอะไรฮะ ลิ้นไก่นะฮะธรรมดาแล้วมันจะยากมากที่จะเห็นมันกำลังขันนี่มันอ้าเต็มที่แล้วก็ลิ้นไก่เห็นชัดเลยนะครับถ่ายกับดอกนางพญาเสือโคร่ง อันนี้พวกเราดูรู้ว่าคืออะไรไหมครับรู้จักเท่าแก่น้อยไหม รู้จัก คือสาหร่ายทะเลเราต้องรู้ว่าน้ำมันลดตอนไหนเวลาเราไปปั๊บพอน้ำทะเลลดปั๊บสาหร่ายทะเลจะโผล่เราก็ใช้เลนส์ 70-300 ตั้งกล้องมาสามขารอจังหวะอย่างเดียวนะครับคือไม่ต้องรีบ นี่ก็จะมาดูว่าที่อาจารย์ยงใช้ ฟิล์มอินฟราเรดอันนี้ก็เป็นฟิล์มอินฟราเรดสมัยก่อนในการใช้อินฟราเรดยากมากคือจะต้องเอามือไปไงใส่ถุงมืด เอาฟิล์มใส่เข้าไปในถุงมืดปิดฝากล้องเกี่ยวหนามเตยเรียบร้อยปิดเสร็จเอากล้องออกมาถ่ายถ่ายเสร็จก็ยังไม่รู้ว่ารูปไหนพอดีจะต้องเปิด over under พอดี3ลูกแล้วค่อยไปล้างเป็นไงมันจะยากมากที่ถ่ายที่อุทยานร2มันจะมีผลกับใบไม้ที่เป็นมันนะครับมันจะสะท้อนแสงดีมากอย่างเช่นใบมะพร้าวอะไรต่างๆตอนนี้อันนี้ก็ถ่ายที่กาฬสินธุ์ เมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วนะครับเป็นด้วยฟิล์มตอนนี้ เราก็เอากล้องดิจิตอลเวลาเรา จะขายถูกๆอย่าไปขายแนะนำไม่ว่า compact หรือกล้อง single lens เอากล้องตัวนั้นใส่ฟิลเตอร์ R72 เข้าไปหน้า CMOS นะครับคือเอาฟิลเตอร์ใส่เข้าไปใน body มันก็จะถ่ายมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือใบไม้ก็จะเป็นสีตามนี้เสร็จแล้วหลายคนถามว่าทำไมจีวรพระสีส้ม ใช่ไหม คือเกิดจากว่าถ้าเราเป็นฟิล์มอินฟราเรดมันคือ black and white ถูกไหมในกล้องดิจิตอลเราอย่าไปเปิด black and white เปิดเป็น auto white balance AWB คือ AWB ในคอมพิวเตอร์เราสามารถดึงสีมาได้นะครับดึงสีเสร็จแล้วใครที่อยู่ในนี้ใช้ คอมพิวเตอร์ใช้ปากกาวาคอมเคยใช้บ้างไหมครับ เป็น